จำอดีตไม่ได้เลยเหรอ
ไว้ก่อนเขา
มันต้องจำได้มั่งสิ
จำได้ว่าสู้กับโรมันที่มาซาดา
คศเจ็ดสิบสามนี่นะ
ถามเองนะ
นี่เรามาทำไมเนี่ย ทำไมต้องมาเก็บไอ้เจ้าแดร็กคิล่าอะไรนี่ด้วย
เพราะมันเป็นบุตรของซาตาน
นอกจากนั้นสิ
เพราะถ้ามันตายผีร้ายตนอื่นที่เกิดจากมันกัดก็จะตายด้วย
นอกจากนั้นอีกอ่ะ
ขอต้อนรับสู่ทรานซิลเวเนีย
ขอข้าดูหน้าหน่อยสิ
ทำไม
เพราะพวกเราไม่ไว้ใจคนแปลกหน้า กรุณาปลดอาวุธด้วย
มาปลดสิ
ไม่เกรงกฎหมายที่นี่เหรอ
กฎหมายนะเรื่องจิบจอย
ได้ ฆ่าเลย
เข้ามาช่วยนะ
ที่นี่ไม่ต้องการ
แน่ใจนะ
อ๋อถ้าไม่เคยฉากกับแวมไพร์มาก่อนนี่เนอะ
แวมไพร์กากอยหรือพ่อมดก็เหมือนกันนั่นแหละยำแล้วก็อร่อย
ไม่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 เหมือนกันแวมไพร์น่ะร้ายกาจกว่าพ่อมดพ่อมดใครก็ฆ่าได้
<laughs> เจ้าไม่เคยออกนอกวัดรู้เรื่องแวมไพร์ได้ยังไง
ตำรา อ๋อนี่ข้าเพิ่งคิดค้นขึ้นใหม่ แรงดันแก๊สสามารถกราดลูกธนูถล่มได้ด้วยอัตราความเร็วที่เหลือเชื่อแค่เหนี่ยวไกไว้ยึดให้มั่น ข้าได้ข่าวเรื่องไปทรานซิลเวเนียแล้วต้องเจ้านี่เลยล่ะผลงานจากอัจฉริยะ
อืม มาเอาเองหรือเปล่า
ก็ไม่มีใครชมเนี่ย สมองอย่างข้ามันเปลืองอยู่แล้ว
ของเจ้าหรือเปล่าเนี่ย
ข้าคิดค้นมาอยู่สิบสองปีนะเป็นแมกมาจากเขาวิสุเวียตอัดกับด่างบริสุทธิ์จากทะเลทรายโกบีหาไม่ได้แล้ว
ไว้ทำอะไรอ่ะฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องได้ใช้สักวันละ
คิดมาตั้งสิบสองปีนี่ใช้อะไรไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้ข้ารู้มันทำอะไรได้ไอ้เจ้าเนี่ยนะ มันสามารถให้แสงสว่างความเข้มเท่าดวงอาทิตย์
และจะไว้ทำอะไรอ่ะ
ก็อาจจะเอาไว้ทำให้ศัตรูตาบอดไม่ก็ยับยั้งฝูงวัวกระทิงตื่นใช้หมองคิดเอาสิ
ไม่เขาใช้หมองเจ้าแหละเพราะเจ้าต้องไปกับข้า
แล้วมาเรื่องอะไรของข้าเหรอ
กรรมมั้งไม่น่าจะใช่นะเจ้าเป็นพระไม่น่าจะมีกรรมอะไรนี่
พวกท่านมาได้ยังไง
ข้ามทะเล
ทะเลถามจริง
ครับ
ทะเลแอเดรียติก
ใช่
แดร็กคิวล่าอยู่ไหน
สี่ร้อยกว่าปีก่อนมันอยู่ที่บ้านหลังนี้ แต่ตอนนี้ไม่มีใครรู้ พ่อข้าพินิจภาพนั้นอยู่เป็นชั่วโมงหาที่กบดานของมัน สรุปถ้ามาเพราะเรื่องนี้
ข้าช่วยเจ้าได้
ไม่มีใครช่วยได้
ให้ข้าลองสิ
ลองไปตายเปล่าๆเหมือนทุกคนในบ้านข้า ข้าจัดการเองได้
ข้าเห็นแล้ว
ปกติมันไม่จู่โจมตอนกลางวันอย่างนี้นะ ข้าไม่ทันระวังแต่ไม่มีอีกแล้ว
แล้วทำไมมันถึงบุกมาตอนกลางวัน
กะจะเล่นคาทีเผลอไงล่ะ คงจะหมดปัญญาปิดบัญชีตระกูลข้าเลย
ทำไมมันต้องรีบ
ท่านนี่ถามซักแซกจริง
ปกติข้าถามแต่ว่าตัวอะไรและจะฆ่ามันยังไง
คำถามเนี่ยพ่อข้าเองก็หาคำตอบมาเป็นปีๆแล้ว ลงทุนค้นหอคอยหาประวัติการสืบสายเลือด
เขาพุ่งเป้าไปที่หอคอย
อ๋อได้
บ้านเจ้าจะรอดถ้าเจ้าอยู่รอดจนกว่าจะฆ่าแดร็กคิวล่าได้
แล้วใครจะไปฆ่ามันล่ะ ข้าไม่ไปใครจะกล้า
ไปคนเดียวมีแต่เสียเปรียบทั้งพื้นที่ทั้งจำนวนหรือจะมองเห็นในความมืด พรุ่งนี้เช้าค่อยออกล่า ไปล่ามันด้วยกัน
มาเลย แดร็กคิวล่าคงไม่ปล่อยแกมาวิ่งเล่นเฉยๆหรอกนะ
เวลแคน
แอนนา
โอ้พระเจ้าพี่ยังไม่ตาย
ไม่แอนนาเวลามีน้อย
เดี๋ยวเวลแคนเมื่อกี้นี่มี
ช่างนะฟังข้าก่อนนะข้ารู้ความลับแดร็กคิวล่ามันมี
ถ้าหากแกไม่อยากตายไม่อยากสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ ก็ต้องฆ่าข้าซะ
ไม่
ถ้าแดร็กคูล่าเจอข้า ข้าคือกุญแจ สู่งานของพ่อข้า เพื่อให้ชีวิต กับ ลูกๆของเขาแดร็กคูล่า
มันปลุกลูกๆแล้วเมื่อคืนเนี่ย
ยัง พวกนั้น แค่จากแม่เดียวเท่านั้น ต้องได้ตัวข้าไปลูกมันจึงจะมีชีวิตอยู่ได้
ยังมีพวกมันอีกงั้นเหรอ
เป็นพัน
อยู่ๆภาพก็เคลื่อนไหวสัตว์สองตัวเข้าห้ามหันกัน
แปลได้ว่า
ข้าไม่รู้
ฟังนะข่าวไม่ว่ายังไงอย่าจ้องหน้าเขา
จ้องอยู่เนี่ย คนหรือเปล่า
คนเจ็ดคนรวมกันคนนั้นนิดคนนี้หน่อย
เจ้าเอาข้ามาประจานให้ข้าเป็นตัวประหลาดไอ้เจ้าคนไร้มนุษย์
สำเร็จ
เขาเธอเองเหรอ
ความจริงข้าเคยคิดจะถอดใจแล้ววิกเตอร์ แย่จังที่ความสำเร็จของเจ้าต้องมาพังลงไปเพียงเพราะข้อหาจิ๊บจ้อยอย่างเรื่องปล้นสุสาน
ใช่ใช่ใช่แล้ว ข้าอยู่ไม่ได้แล้วล่ะ
แล้วเจ้าจะหนีไปไหนได้ล่ะวิกเตอร์ ไอ้ ผลการทดลองของเจ้าไม่ว่าคนดีๆที่ไหนเขาก็คงจะรับไม่ได้ทั้งนั้นนั่นแหละ
ต้องพามันหนี หนีไปเลยหนีให้ไกลอย่าให้ใครเจอ
ไม่ได้หรอกวิกเตอร์ ถึงเวลาแล้วที่มันจะต้องมาอยู่ในอานัตของข้า
ว่าไงนะ
คิดว่าข้าพาเจ้ามาทำไม ยกปราสาทให้ให้เจ้าทำเป็นห้องทดลอง
ก็เพราะท่าน ท่านเชื่อในงานของข้า
ถูกต้อง ซึ่งเจ้าก็พูดเองว่านี่คือชัยชนะของ วิทยาศาสตร์ เหนืออำนาจ แห่งพระเป็นเจ้า